มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สืบเนื่องจากกรณีศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมาย จับนายชัยยามพวาน มั่นเพียรจิตหรือว่าสสปูอัด สสกทมพรรคไทยก้าวหน้า ผู้ต้องหาในความผิด เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดทีมงานของนายชัยยามพวานได้ส่งข้อความจากนายชัยยามพวานเพื่อชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ไม่ได้ทำตามความผิดที่ถูกกล่าวหาแน่นอน ในส่วนที่ถูกกล่าวหาอย่างไรก็ตาม ผมขอดูก่อน เพราะผมยังไม่รู้เลยว่าถูกกล่าวหาเรื่องอะไร ในประเด็นไหนบ้าง เพราะผมยังไม่รับทราบข้อกล่าวหาหรือมีโอกาสชี้แจงต่อเจ้าพนักงานสอบสวน และผมขอตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรม ผมสงสัยมากว่าทำไมเป็นการข้ามไปออกหมายจับ แทนที่จะเป็นหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหา ให้ผมได้ชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนการดำเนินของตำรวจ และผู้กล่าวหาฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยัน ผมไม่รับทราบข้อกล่าวหาแน่นอน ว่ามีประเด็นไหนบ้าง และรอบนี้ผมสู้แน่นอน ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้กระทำอย่างที่ถูกกล่าวหาคำถามกับตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ หนึ่ง จากที่ผมได้กล่าวข้างต้นแล้ว ผมถามว่าผมอยู่ตรงไหนของสมการในกระบวนการยุติธรรมเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร สอง ทำไมถึงไม่ออกหมายเรียก คิดว่าผมจะหนีหรือไม่อย่างไร และผมจะหนีทำไม รอบนี้ผมไม่ยอม ผมสู้แน่นอน ในกระบวนการยุติธรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ